โอ้โหยังไง
สปอร์ตใช่ไหม
ฮะ
นะ
ฮะ
เรือสปอร์ตไง
โอ
มีห้ลังคา
เรือเปิดประทุน พี่เคยคิดไหมว่าพี่จะขับเรือออกจากประตูบ้านพี่ในชีวิตเนี้ย พี่เคยคิดว่าจะต้องขับเรือออกจากประตูบ้านไหมเนี่ย โอ้โห
อยู่กันกี่คนครับ
อยู่กี่คนคะ
อยู่กี่คนคะ
เดี๋ยว กำลังหาวิธีอยู่
วิระวังระวังหัวนะคะ
ป้าย
ป้ายป้าย
แต่พี่เขาออกทุกวันบ้านเขา อ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ห้องน้ำยังเข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้ครับ
เหรอ
ครับ
พี่เป็นทหารเหรอ
นะฮะ
นี่ชื่อพี่ป่ะนี่ เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ฮะอันนี้บ้านผมเช่าบ้านเขาอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อแล้วเจ้าของเขาไปไหนแล้วครับ
อ๋อ
เจ้าของเขาไปไหนอะ
อยู่พิโลกครับ
อ๋อนี่ผมนี่พี่เช่าเหรอ
อืม
ครับ
โอ้บ้านน้ำท่วมอย่างนี้พี่ยังเช่าอีกเหรอ
ก็มันทำไงได้
อืม
อ๋อ สู้ๆนะพี่นะ
ครับผม
น้ำได้ไหมยัง
พี่อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่กับแฟนครับแฟนขาหักแล้วก็แขน
อ๋อ
ว้าย
เท้าไม่ได้
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ
ก็ต้องเอาออกไปก่อนครับ
อ๋ออยู่ข้างนอกแล้วแล้วก็อยู่ที่นี่คนเดียว
ครับ ครับ
โอเคค่ะ
แล้วไปเอาของที่ไหนบ้างเขามีเข้ามาบ้างไหม
ก็เมื่อกี้เขาสักพักเนี่ยเขาเอาข้าวกล่องมาส่งครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคไปโชคดีนะครับพี่
หลัง
ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับหลังฝั่งตรงข้ามมีคนอยู่ไหม
โอเคค่ะ
อยู่บ้านนี้
ป้ารับของเอาหันมาต้องเรียกพี่อีกแล้ว
ประตูเข้าได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวความพร้อม